สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจ้เดือนจะมาทำข้าวจี่ทรงเครื่องจ้ะพี่น้อง นี่ไข่ ไข่สองฟองก็พอ เบิ่งไข่ไก่หน่วยละ 5 บาทจ้ะพี่น้อง ฟองละ 5 บาท ไข่เบอร์ 4 ขนาดไข่เบอร์ 0 ยัง 120 แผงละ 120 ตีไข่จ้ะ ใส่น้ำตาล ปรุงเครื่องก่อน ใส่น้ำตาลนำจ้ะพี่น้อง ค่อยแซ่บ นี่น้ำตาล ใส่เกลือป่น เกลือป่น น้ำมัน บ่มีกะทิ บ่มีกะทิจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่เกลือป่น นี่เกลือจ้ะพี่น้อง ตีให้เข้ากัน ไปปิ้งกันเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ไปหากองไฟกันเลย บ่มีรสดีจ้ะพี่น้อง ใส่ไอ้นี่ก่อน <laughs> ใส่ชูรสหน่อยๆ ก่อน จะได้แซ่บๆ รสดีไม่มีก็ใส่ชูรส ไปกันเลยจ้ะ ไปปิ้งกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มาปิ้งข้าวก่อนจ้ะ ปิ้งข้าวก่อน บ่ต้องบีบแน่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไข่มันสิบ่ไหลเข้า ปิ้งข้าวจี่ ใหญ่ๆ โพด รอให้สุกก่อนจ้ะ แล้วค่อยสุกทั้งสองด้าน ค่อยเอาไข่ใส่จ้ะพี่น้อง รอให้สุก เผลอแป๊บเดียวไหม้เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นข้าวจี่อะไรก็ไม่รู้นะ เอามาจุ่มไข่จ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่ไข่ จุ่มลงไปเลยจ้ะ <coughs> จุ่มลงไปแล้วก็โคเลให้ไข่กับข้าว ให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วค่อยเอาไปปิ้งใหม่ นี่สุกแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวจี่ใส่ไข่สุกแล้วจ้ะ เหลืองสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ กินฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง ใส่จานชิมได้ นี่จ้ะพี่น้อง สุกแล้ว ข้าวจี่ใส่ไข่ แซ่บ ออกหวานมันหน่อยๆ จ้ะพี่น้อง หวานมันเค็ม นี่ไข่ ไข่มันเข้าไปในข้าวจี่จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ถ้าใส่กะทิสดยิ่งอร่อย กินอยู่หน้ากองไฟเลยจ้ะพี่น้อง กินที่หน้ากองไฟเลย ทางนี้ไหม้ <laughs> ทางนี้ไหม้ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ